ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้ราบตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด เสียงคำรามของหลิงจั่นจื้อดังขึ้นราวกับฟ้าฟาดพร้อมกับคลื่นหลิงไร้ขอบเขตถูกปลดปล่อยออกมาไทมิติโดยรอบพันผวน ตอนนี้ดวงตาหลิงจั่นจื้อเปล่งประกายและดูไม่อ่อนล้าเหมือนเมื่อครู่เห็นชัดว่าเขาใช้ประโยชน์จากการสังเวยการต่อสู้เพื่อฟื้นฟูพลังของเขา พลังงานที่หมดไปเติมเต็มสู่ร่างกายเขาอีกครั้งหลิงจั่นจื้อตอนนี้ยืนอยู่บนล่างต้นจักรพรรดิสัปยุทธ์และมองไปยังมู่เฉินในที่สุดเขาก็เอาชนะได้ในนาทีสุดท้ายเพราะตอนนี้มู่เฉินเหนื่อยล้ามากไม่เป็นอันตรายต่อเขาผู้ชมเองส่ายหน้าใครจะคิดว่าหลิงจั่นจือยังมีทักษะที่ทำให้พลิกสถานการณ์กลับมาได้หลิงจั่นจือเหี้ยมจริงๆเขายอมจ่ายราคานั้นเพื่อตำแหน่ง ราคาแค่นั้นไม่นับเป็นอะไรตราบใดที่เขาเป็นนักรบทวีปและได้รับการชำระจากพลังงานทวีปในทวีปซีเทียนก็จะเพิ่มโอกาสในการเข้าสู่ระดับจื้อจุนเมื่อเปรียบเทียบแล้วกองทัพล้านคนก็ไม่นับเป็นอะไรเลยถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่มีเกียรติอะไรแม้เขาจะชนะมู่เฉินเสียเปรียบตั้งแต่เข้าร่วมในสนามรบระดับตี้จื้อจุนขั้นปลายด้วยพลังขั้นต้นตอนนี้หลิงจั่นจือยังใช้วิธีขี้โกงอีกก็เป็นปกติจะมีคนรู้สึกไม่ยุติธรรมสำหรับตัวมู่เฉินเพราะพลังที่ฝ่ายแสดงออกมาทำให้หลายคนยอมรับลิขิตฟ้ามักโหดร้ายในโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่มู่เฉินจะมาได้ไกลขนาดนี้โดยขุมพลังของเขาพรสวรรค์และพลังของเขาจะสร้างโอกาสในอนาคตอย่างแน่นอนในขณะที่หลายคนต่างความคิดผู้คนก็อดเสียดายแทนมู่เฉินเขามีศักยภาพที่ลากถึงหลิงจั่นจื้อลงมาจากเจ้าเหนือหัวในหมู่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายของทวีปซีเทียนแต่น่าเสียดายที่เขาล้มเหลวในที่สุดดูเหมือนพวกแกจะไม่มีโอกาสแล้วนะหลิงจั่นจื้อพูดขึ้นในหน้าของซูมู่ก็เปลี่ยนไปเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายที่มู่เฉินสามารถบรรลุผลสำเร็จได้ขนาดนี้ทว่าก็ไม่ใครคิดว่าหลิงจั่นจื้อจะเหี้ยมแบบนี้ไม่ได้ตำแหน่งก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็สามารถทำลายความเย่อหยิ่งของพวกแกได้ฮึพี่ใหญ่เทพจอมยุทธศิษย์เอกของจักรพรรดิสัปยุทธ์ถูกบีบให้มาถึงจุดนี้ได้โดยจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้นข้าจะดูสิว่าพวกแกยังกล้าพยองต่อชื่อเสียงตัวเองในอนาคตต่อไหมดวงตาของหลิงเจี้ยนจื้อเนี่ยจมลงในความโกรธเขารู้ว่าคำพูดของซูมู่ไม่ผิดแม้หลิงจั่นจื้อจะชนะในการต่อสู้แต่นั่นไม่เพิ่มชื่อเสียงกลับทำให้มู่เฉินนั้นมีแสงมากขึ้นเพราะเป็นเรื่องน่าตกตะลึงมากที่มู่เฉินทำสิ่งนี้สำเร็จด้วยขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้นผู้ชนะคือผู้ชนะไม่ว่าคนอื่นจะพูดอย่างไรผลลัพธ์ก็ไม่เปลี่ยนแปลง หลิงเจี้ยนจื้อยังคงเย้ยหยัน ขณะทั้งสองเปิดศึกน้ำลายใส่กัน มู่เฉินก็มองหลิงจั่นจือ เพราะอีกฝ่ายนั้นเอาชนะยากมาก เพื่อจัดการกับคนผู้นี้ มู่เฉินควักไพ่ตายออกมาเกือบทั้งหมด แต่เขายังไม่สามารถมีชัยเหนือกว่าได้ ไม่แปลกใจเลยที่หลิงจั่นจือเป็นเทพจอมยุทธอันดับหนึ่ง ชายคนนี้มีปัจจัยที่โดดเด่นนัก สมกับถูกสอนโดยจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุน มู่เฉินถอนหายใจ ขอบคุณสำหรับคำชม แต่ถึงอย่างนั้นข้าต้องเชิญแกออกจากสนามรบนี้ ตอนนี้เขาปฏิบัติต่อมู่เฉินอย่างจริงจัง และรู้สึกหวาดกลัว จึงไม่มีน้ำเสียงดูถูกอีกแล้ว หลังจากสะบักสะบอมจากน้ำมือมู่เฉิน หลิงจันจื้อก็ฉลาดพอตัว ไม่ให้เวลามู่เฉินอีก เขากระแทกฝ่าเท้า คือหลิงไร้ขอบเขตก็ระเบิด ก่อตัวเป็นภาพมายา ก่อนจะพุ่งทะยานออกไป ทุกคนบอกได้เลยว่าหลิงจันจือต้องการยุติการต่อสู้แล้ว ลำแสงว้าผ่านพร้อมกับคลื่นหลิงไร้ขอบเขต ครอบคลุมพื้นที่ เพียงอึดใจเดียว เงาร่างของหลิงจันจือก็ปรากฏต่อหน้ามู่เฉิน ซึ่งอยู่บนบ่าของร่างเทพสุริยะนิรันดร์ ตอนนี้คลื่นหลิงมู่เฉินหมดลงแล้ว ร่างเทพสุริยะนิรันดร์ก็สูญเสียความสุขสว่าง ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกต่อไป เมื่อหลิงจันจือปรากฏตัวต่อหน้า ก็ไม่ได้ทำการโจมตีใดๆ เอาป้ายสัประยุทธ์มา หลิงจันจือคำราม จากนั้นก็พุ่งโจมตีไปที่หน้าอกมู่เฉิน แม้มู่เฉินจะดูเหมือนไม่มีพลัง แต่หลิงจันจือก็ระวัง ตัดสินใจใช้เพลงฝ่ามือจัดการมู่เฉินให้จบลงที่นี่ ทุกคนก็ถอนหายใจ ดูเหมือนว่าคราวนี้มู่เฉินจะแพ้แล้ว ฝ่ามือเนี่ยใกล้เข้ามา แต่เขาไม่ได้ตกใจ กลับมีรอยยิ้ม เมื่อเห็นรอยยิ้มนั้น หลิงจันจือก็ระแวง ความไม่สบายใจเพิ่มขึ้น แต่ในฐานะจอมยุทธที่เหี้ยมและเด็ดขาด เขาอัดคลื่นหลิงในร่างกายเนี่ยลงไป ฝ่ามือยิ่งน่ากลัวขึ้น ไม่ว่ามู่เฉินจะเคลื่อนไหวหรือไม่ ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหนีจากการโจมตีนี้ มิติเกิดความผันผวน พริบตาฝ่ามือหลิงจันจือปรากฏตรงหน้าแล้ว และกำลังจะปะทะ ฉับพลันนั้นก็มีมือข้างหนึ่งเหยียดออกมา กระแทกใส่ฝ่ามือของหลิงจันจือ คือหลิงไร้ขอบเขตปรากฏ ร่างกายหลิงจันจือก็สั่น ฝ่ามือถูกปิดกั้น แต่ไม่ร้อยเขาตั้งสติ ลูกเตะก็มาพร้อมกับคลื่นหลิง พุ่งโจมตีที่หน้าอกเขา หลิงจันจือไม่ทันตั้งตัวก็ปลิวถลากลับไป ทำให้เกิดเป็นรอยแยกขนาดยักษ์ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยไว หลังจากที่หลิงจันจือกระเด็นไปแล้ว ผู้ชมที่ได้สติก็เต็มไปด้วยความหวาดผวา เกิดอะไรขึ้น มู่เฉินยังมีคลื่นหลิงที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ยังไง ความปั่นป่วนเกิดขึ้น สายตาไม่อยากเชื่อมองมู่เฉิน เมื่อเห็นทั่วจัตุรัสถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบ ทุกคนก็อ้าปากค้างด้วยความตกใจ ราวกับว่าเห็นผีกลางวันแสกๆเนื่องจากพวกเขาเห็นร่างสองร่างยืนจังก้าอยู่ข้างมู่เฉิน ร่างในชุดสีดำและสีขาวปลดปล่อยคลื่นพลังออกมา แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจก็คือไม่ใช่คลื่นหลิงที่ผันผวนแต่เป็นเพราะทั้งคู่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมู่เฉิน นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมมู่เฉินถึงมีอีกสองคนล่ะพวกเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดกันเลย ไร้สาระพวกเขาต้องเป็นร่างดวงจิตแน่เป็นไปได้ยังไงมู่เฉินอยู่ระดับตี้จื้อจุนขั้นต้นเท่านั้นเขาจะสร้างร่างพิมพ์ในระดับเดียวกันกับตัวเองได้ยังไงความปั่นป่วนก็เกิดทุกคนมีความไม่อยากเชื่อเขียนอยู่บนใบหน้าตอนแรกพวกเขาคิดว่าการต่อสู้จะจบลงแต่ใครจะไปคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ หลิวชิงเฉินเนี่ยถึงกับผงะโดยธรรมชาติเขาไม่เชื่อว่าร่างทั้งสองที่คล้ายคลึงกันนั้นจะเป็นพี่น้องฝาแฝดของมู่เฉิน ดังนั้นใจของเขาเลยเอนไปแนวความคิดร่างดวงจิตแต่เขาไม่เข้าใจคือทำไมร่างดวงจิตของมู่เฉินถึงได้ทรงพลังถึงเพียงนี้ นอกจากนี้ร่างดวงจิตก็ดูสมจริงพวกเขาไม่ได้แตกต่างจากร่างหลักเลยภายใต้ความปั่นป่วนใบหน้าจักรพรรดิสัพยุทธ์ก็ตื่นตะลึงก่อนเขาจะผุดลุกขึ้นยืนมองเงาร่างทั้งสองในทันที บางทีคนอื่นคงไม่สามารถบอกอะไรได้แต่เขาในฐานะจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุน เขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าทั้งสองไม่ได้เป็นร่างดวงจิตแต่เป็นร่างจริงนอกจากนี้ทั้งสามยังมีรัศมีเหมือนกันกระทั่งคือหลิงก็เหมือนกันร่างทั้งคู่นั้นไม่มีร่องรอยการเป็นร่างดวงจิตเลย การที่ร่างดวงจิตสมจริงเช่นนี้เป็นสิ่งที่มีเพียงจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนเท่านั้นที่ทำได้ แต่มู่เฉินเป็นเพียงจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้นนอกจากนี้พลังของร่างดวงจิตที่สร้างโดยคลื่นหลิงก็ด้อยกว่าร่างหลักอย่างแน่นอน แต่ร่างดวงจิตมู่เฉินนั้นมีขุมพลังเหมือนกับร่างหลัก นี่คือสิ่งที่แม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนยังทำไม่ได้ เทพจักรพรรดิอัคคีนั้นมองไปยังร่างเงาของมู่เฉิน พร้อมกับบอกว่าไม่คิดว่าชายหนุ่มจะประสบความสำเร็จในการฝึกได้จริงๆหลายหมื่นปีต่อมาในที่สุดวิชาสามพิสูจน์ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเขารู้เกี่ยวกับเรื่องที่มู่เฉินได้รับมรดกของจักรพรรดิฟ้ารวมถึงวิชาสามพิสูจน์ที่เป็นคัมภีร์ระดับเส้นธงขั้นสุดยอดสามสิบหกกระบวนท่าในตำนาน นี่ไม่ใช่สิ่งที่ใครๆจะสามารถฝึกฝนกันได้แต่มู่เฉินนั้นทำสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จเมื่อมองไปที่เงาทั้งสามนั้นเสี่ยวเหยียนก็หันไปมองจักรพรรดิสัพยุทธ์ตามด้วยหัวเราะทำเอาใบหน้าอีกฝ่ายกระตุก ดูเหมือนว่าปาฏิหาริย์ยังคงปรากฏในตอนท้ายเสมอ ฮ่าฮ่าข้าต้องขอบคุณจักรพรรดิสัพยุทธ์แทนมู่เฉินกับรางวัลใหญ่ครั้งนี้ด้วยร่างหลิงจันเจิ้นทะยานออกมาจากหลุมจากนั้นก็มองไปยังมู่เฉินด้วยความไม่อยากเชื่อ เขาไม่เคยคิดเลยว่าในวิกฤตสุดท้ายมู่เฉินจะปลดปล่อยคลื่นหลิงที่ไร้ขอบเขตออกมาได้สายตาเขามองข้ามเส้นขอบฟ้าก่อนดวงตาจะหยุดอยู่ตรงไหล่ของร่างสีม่วงทองรูม่านตาเปลี่ยนไป นั่นเป็นเพราะภายใต้ดวงอาทิตย์มีเงาร่างสามร่างที่มีรูปลักษณ์เหมือนกันปรากฏอยู่ที่นั่น มู่เฉินสามคน ร่างดวงจิตหลิงจั้นจื้ออุทานแต่ไม่ช้าเขาก็ลบล้างสิ่งนี้ออกไปเนื่องจากเขาสามารถรู้สึกได้ว่าความผันผวนของคลื่นหลิงจากเงาสีดำและขาวไม่ได้อ่อนแอไปกว่าร่างหลักอย่างมู่เฉินเลย เป็นไปไม่ได้ที่ร่างดวงจิตจะบรรลุถึงระดับนั้น แต่ถ้าพวกเขาไม่ได้เป็นร่างดวงจิตแล้วพวกเขาเป็นอะไรกัน ตอนนี้แม้แต่หลิงจั้นจื้อยังรู้สึกว่าสมองว่างเปล่าไปหมด ขณะผู้คนนับไม่ถ้วนกำลังตกใจมู่เฉินในชุดสีขาวก็ก้มมองหลิงจั้นจื้อ คิดจะแย่งป้ายสัประยุทธ์ มู่เฉินชุดดำพูดว่าเจ้าถามพวกข้าแล้วหรือยัง แกสองคนเป็นใครที่นี่ไม่อนุญาตให้มีคนมาช่วยจากภายนอกเขาไม่สามารถยืนยันตัวตนมู่เฉินชุดดำและชุดขาวได้เขาจึงบอกได้แค่ว่าพวกเขาเป็นความช่วยเหลือจากภายนอกหรือว่าเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน เผชิญกับคำพูดของหลิงจันจื้อมู่เฉินชุดดำและขาวก็ยิ้มและเหยียดมือออกมา ทันใดนั้นคือหลิงไร้ขอบเขตในร่างกายก็หลั่งไหลไปยังร่างหลักของมู่เฉินเมื่อคือหลิงเทเข้าไปในร่างม่านตาของมู่เฉินก็แวววับขึ้นพร้อมกับคลื่นหลิงปรากฏกระจายออกจากร่างเมื่อสัมผัสได้ถึงคลื่นหลิงที่พุ่งผ่านนั้น มู่เฉินก็ยืนขึ้นมองหลิงจั่นจือ ดูเหมือนว่าแกจะไม่ใช่คนหัวเราะตอนจบนะแกหลิงจั่นจือมองมู่เฉินที่ฟื้นพลังอย่างรวดเร็วนั้นด้วยความไม่อยากเชื่อ นั่นเป็นเพราะพลังงานในร่างกายของคนอื่นอัดแน่นไปด้วยเจตจำนงของเจ้าของจึงเป็นไปไม่ได้จะดูดซับและใช้โดยผู้อื่นทว่ามู่เฉินสามารถดูดซับคลื่นหลิงจากพรรคพวกเพื่อเติมเต็มตัวเอง นั่นหมายถึงว่าทั้งสามคนเป็นหนึ่งเดียว พวกเขาไม่ได้มาจากภายนอกแต่เป็นสิ่งที่มู่เฉินสร้างขึ้น แต่เป็นไปได้ยังไงหลิงจันจือไม่อยากเชื่อกับความจริง ด้วยทักษะนี้หมายความมู่เฉินสามารถแยกตัวออกเป็นสามคนโดยที่ทั้งสามมีขุมพลังเหมือนกัน หากเป็นแบบนี้ถ้าใครต่อสู้กับมู่เฉินก็เท่ากับเผชิญหน้ากับมู่เฉินที่ทรงพลังถึงสามคนแค่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำเอาหลิงจันจื้นปวดกระบาลมู่เฉินแค่คนเดียวเขาก็ตึงมือแต่นี่มีมู่เฉินถึงสามคนเขาจะจัดการกับไอ้ตัวพวกนี้ยังไง แม้อารมณ์จะแปรปรวนแต่เขาก็ระงับมันไม่คิดว่าแกยังมีไพ่ตายที่น่าตกใจอยู่บนแขนเสื้อ แต่ไม่รู้ว่านี่ดูปลอมและฉูดฉาดเกินไปหรือเปล่าไพ่ตายใบนี้น่ากลัวเกินกว่าจะยอมรับได้หลิงจันจือไม่ทางเลือกนอกจากสงสัยว่ามู่เฉินกำลังเล่นเหลี่ยมอะไรกับเขาและพยายามข่มขู่คู่ต่อสู้ให้ยอมแพ้ สามมู่เฉินนั้นก็มองหน้ากัน งั้นก็ต้องให้แกมาช่วยตรวจสอบหน่อยแล้วกัน หลังจากพวกเขาพูดจบปลดปล่อยพลังในเวลาเดียวกัน ร่างกายเป็นลำแสงพุ่งหาหลิงจั่นจื้อเมื่อเห็นทั้งสามทะยานออกมาหลิงจั่นจื้อก็ไม่กล้าลังเล เขาผลักฝ่ามือออกไปคือหลิงบรรจบกันในฝ่ามือราวกับพายุกลายเป็นมังกรคือหลิงพุ่งเข้าหามู่เฉินทั้งสามคนมู่เฉินชุดดำและชุดขาววาดกระบวนท่า ผลึกคลื่นหลิงกวาดออกไป จากนั้นปะทะกับมังกรคลื่นหลิง ทั้งสองฝ่ายปะทะกันผลึกคลื่นหลิงก็แตกออกทำลายกระบวนท่าของหลิงจั่นจื้ออะไรน่ะไม่เห็นกระบวนท่าถูกลบล้างหลิงจั่นจื้อก็ตกใจ แม้มู่เฉินจะมีกลยุทธ์มากมายแต่ยังเป็นจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นต้น ก่อนหน้าพวกเขาดวลกันเป็นมู่เฉินที่ยากลำบากในแง่ของพลัง แต่เมื่อปะทะกันตอนนี้คนที่ลำบากกลับเป็นเขาบ้าเอ้ยนี่เป็นไปได้ยังไงแม้ว่าไอ้ชุดดำและชุดขาวจะมีขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้น แต่เป็นไปไม่ได้ที่พวกมันจะร่วมมือกันลบล้างการโจมตีของข้าได้ง่ายแบบนี้หลิงจันจื้อนั้นเป็นจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายระยะปลายสุด ไม่ต้องพูดถึงจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้นสองคน ต่อให้เพิ่มอีกหลายคนก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสู้กับเขาแต่ตอนนี้เพียงมู่เฉินสองคนก็ทำสำเร็จทำให้เขาเสียเปรียบได้ อย่าพึ่งฟุ้งซ่านขณะหลิงจันจื้อสติหลุดเสียงหัวเราะก็ดัง ร่างหลักมู่เฉินปรากฏเขาเหวี่ยงหมัดออกไป หมัดปีศาจพีชีพ คือหลิงก็ระเบิดพร้อมกับรัศมีสละตัวเองที่ทำให้หลิงจันจื้อรู้สึกว่าหนังหัวชาไปหมด ทว่าเขาไม่ได้ตื่นตระหนก เขากระแทกฝ่ามือออกไปพร้อมคลื่นหลิง ก่อนหน้านี้ต้องใช้มู่เฉินสองคนเพื่อทำลายการโจมตีแต่ตอนนี้มีมู่เฉินแค่คนเดียวกำปั้นและฝ่ามือซัดกันคือหลิงรุนแรงที่สร้างหายนะก็ปรากฏแต่ทันทีที่ปะทะทำให้ใบหน้าหลิงจันจื้อเปลี่ยนไปเนื่องจากเขารู้สึกว่ามู่เฉินแข็งแกร่งกว่าเดิม คลื่นกระแทกกวาดออกไปร่างมู่เฉินก็สั่นก่อนจะถอยกลับไปหลายก้าวส่วนหลิงจันจื้อถึงกับสะบักสะบอมก้าวถอยไปหลายสิบก้าวทิ้งเป็นรอยเท้าเอาไว้บนพื้นแกแกแข็งแกร่งขึ้นแบบนี้ได้ยังไงหลิงจันจื้อมองร่างหลักมู่เฉิน คือหลิงมู่เฉินแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่าจากตอนเริ่มต่อสู้มู่เฉินก็ยิ้มหลังจากร่างรองของเขามาถึงพวกเขาก็สร้างการเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเพื่อให้หนึ่งในนั้นสามารถปลดปล่อยพลังของทั้งสามคนรวมกัน บวกกับที่ร่างหลักและร่างรองเขาเชื่อมต่อกันในระดับลึกลับและขยายคลื่นพลังที่ยิ่งน่าตกใจขึ้นกว่าเดิม เขาจึงไม่กลัวจะปะทะกับหลิงจันจื้อในแง่ของคลื่นพลังอีกต่อไปทว่าไม่จำเป็นที่มู่เฉินต้องบอกอะไรกับหลิงจันจื้อเมื่อคิดมู่เฉินทั้งสามก็กระโจนออกไปพร้อมกัน ห่อคุ้มคลื่นหลิงเอาไว้ แม้หลิงจันจื้อจะใช้ทุกอย่างที่มีแต่เขาต้องถอยจากการต่อสู้กับมู่เฉินทั้งสามทำให้ดูน่าอนาถและเสียเปรียบการปะทะกันของคลื่นพลังงานเกิดขึ้นอีกครั้งหลิงจันจื้อในกระเด็นใบหน้าเขาเปลี่ยนไป หลิงเจี้ยนหลิงหลงจื้อมาช่วยข้าตอนนี้เลย ในเวลานี้เขาไม่สนใจชื่อเสียงเขาได้แต่หวังว่าหลิงเจี้ยนจื้อและหลิงหลงจื้อจะรวมพลังและจัดการมู่เฉินร่วมกันเมื่อหลิงเจี้ยนจื้อและหลิงหลงจื้อได้ยินใบหน้าพวกเขาเปลี่ยนไปจากนั้นกัดฟันเตรียมตัวจะพุ่งออกไปช่วยเหลือเพราะพวกเขารู้ว่าถ้าหลิงจั้นจื้อแพ้พวกเขาจะไม่สามารถขัดขวางมู่เฉินได้ ทว่าซูมู่และชูเหมินก็เข้ามาขัดขวางเมื่อพวกเขากำลังจะไปช่วยฮ่าฮ่าถามพวกข้าอย่างว่าจะให้ไปหรือเปล่า ทั้งคู่รู้สึกดีจนแทบจะบ้าเนื่องจากก่อนหน้าพวกเขาถูกทั้งสองเยาะเย้ยแต่เมื่อเห็นสถานการณ์ปัจจุบันพวกเขาก็รู้สึกสะใจหลิงเจี้ยนจื้อหลิงหลงจื้อไม่ได้พูดอะไรแต่การโจมตีดูเดือดขึ้นตอนนี้พวกเขาไม่สนใจจะเก็บงำไพ่ตายเอาไว้พวกเขาคิดจะปราบทางด้านซูมู่และชูเหมินถึงแม้สองคนจะรับท่าไม้ตายพวกเขาได้แต่ก็ต้องจ่ายด้วยอาการบาดเจ็บ อีกฝั่งสถานการณ์หลิงจั้นจื้อก็อันตราย พายุกวาดออกมาเส้นผมหลิงจั้นจื้อนั้นยุ่งเหยิงเลือดเนี่ยทะลักจากปากขณะเขามองมู่เฉิน ดวงตาเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง มู่เฉินต่อให้วันนี้ข้าต้องพ่ายแพ้ข้าก็ไม่ยอมให้แกมีช่วงเวลาดีๆแน่หลิงจั้นจื้อคำรามความโหดเหี้ยมปรากฏเขากัดลิ้นตัวเองเลือดปรากฏก่อตัวเป็นเปลวเพลิงเปลวไฟเหล่านั้นจุดชนวนเลือดในร่างกายทำให้ร่างเขาลุกโชติช่วงคือหลิงพุ่งทะยานจุดชนวนแก่นเลือดเขามองปุ๊บเขาก็รู้ว่าหลิงจั้นจื้อเป็นคนที่โหดเหี้ยมไม่เพียงแต่กับศัตรูแต่กับตนเองการที่เขาจุดชนวนแก่นเลือดหมายความว่าจะใช้เวลาอีกนานสำหรับเขาที่จะกู้คืนพลังเดิมนอกจากนี้ยังทิ้งผลกระทบไว้ขัดขวางการพัฒนา มู่เฉินแกต้องออกจากสนามรบไปกับข้าตำแหน่งนี้ต้องเป็นของตำหนักซีเทียนเท่านั้นหลิงจั้นจื้อหัวเราะเขาละทิ้งชีวิตเพื่อลากมู่เฉินออกจากสนามรบเมื่อถึงเวลานั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับหลิงเจี้ยนจื้อและหลิงหลงจื้อเจ้าชนะซูมู่และชูเหมินคือหลิงไร้ขอบเขตนั้นปรากฏรอบตัวหลิงจั้นจื้อก่อตัวเป็นพายุเขาดูราวกับเทพปีศาจมองไปยังมู่เฉินเขาวาดตาประทับขึ้นมาวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นเต็มหมัดจักรพรรดิสับประยุทธ์เมื่อเขาเหวี่ยงกำปั้นออกไปท้องฟ้าก็มืดกระทั่งเหล่าผู้ชมในจัตุรัสยังมีใบหน้าเปลี่ยนไปด้วยหมัดนั้นเป็นกระบวนท่าที่แข็งแกร่งสุดของหลิงจั้นจือ นอกจากการใช้ร่างเทสวรรค์เห็นชัดว่าหลิงจั้นจือถูกบีบบังคับให้จนมุมทว่าขณะหลายคนเปลี่ยนสีหน้าพวกเขาเห็นมู่เฉินซึ่งยืนอยู่ตรงหน้าหลิงจั้นจือหัวเราะจากนั้นก้าวออกมา ขณะที่ร่างรองทั้งสองถอยกลับไปแม้การเคลื่อนไหวจะดูสบายแต่พวกเขาสร้างค่ายกลบางอย่าง มู่เฉินก้าวไปราวกับเมินเฉยต่อหมัดของหลิงจั้นจือ พร้อมกับพูดว่าในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ให้แกเป็นคนแรกที่เสียสละทดสอบค่ายกลลบสามกำลังก็แล้วกันโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ